คันนี้ Navara นะครับ NP 300 ติดตั้งเกจ CAG ชุดใหญ่นะครับคันนี้ มาดูที่ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับก็จะเป็นจอ OFA นะครับ กับวัดบูสต์ไฟฟ้านะครับ SST หน้ามืดนะครับ ส่วนฝั่งคนนั่งนะครับ ก็จะเป็นจอ CAG Standalone นะครับ พร้อมด้วยเกจกลม SST หน้ามืดนะครับ อีก 5 ตัวนะครับ จะเป็นขาไทเทด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ครอบไทเททุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทดูนะครับ ก็เป็นจอ OFA นะครับ จะเป็นสีนะครับ สามารถปรับสีได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดบูสต์30 นะครับ 30 ปอนด์ SST หน้ามืด ก็เป็นจอ CAG นะครับ ไฟส้มนะครับ แล้วก็เป็นวัดรอบนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ อันนี้ก็เป็นวัด water temp นะครับ วัดความร้อนหม้อน้ำ ต่อมาก็จะเป็นวัด boost นะครับ เป็น 60 ปอนด์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นวัด rail press นะครับ วัดแรงดันในราง และตัวสุดท้ายของชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นวัด speed นะครับ วัดความเร็วรถนะครับ ชุดนี้นะครับ วัดจริงขึ้นจริงทุกตัว ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ แค่เสียบปลั๊ก OBD นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ รถใหม่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดประกันศูนย์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรเลยนะครับ กลางคืนก็มีระบบหรี่แสงออโต้ให้นะครับ ผมลองเร่งรอบให้ดูนะครับ ทำงานไวนะครับ ไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ นี่หน้าจอนะครับ อันนี้ครับ สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้โชว์อะไรบ้างนะครับ ส่วนหน้าจออันนี้นะครับ OFA ก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะให้โชว์ค่าอะไรบ้าง ก็เรียบร้อยไปอีกคันนะครับ เกจ CAG OBD2 ชุดใหญ่นะครับ ใน Navara นะครับ สามารถวิ่งเข้ามาติดตั้งที่หน้าร้านได้นะครับ อยู่บางนาตราดกม.23 นะครับ หรือจะสั่งซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ ส่งผ่านทางเคอรี่นะครับ สามารถติดตามผลงานได้ทางแฟนเพจ Facebook Mission Car นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ Mission Car นะครับ แล้วก็จะมี IG นะครับ แล้วก็ Line Official นะครับ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจำหน่ายนะครับ เกจ CAG OBD2